โอเคครับครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอช่างแมวครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นมิตซูนะครับ อาการก็คือตู้เย็นรั่วนะครับอ่ะลงมาใกล้ๆเลยครับ ตัวตัวรุ่นนี้อ่ะมานี่ เป็นมิตซูนะครับตัวนี้ ประตูเดียวนะครับ อ่ารุ่นนะครับ เอ็ม อาร์ ขีดหนึ่ง ซี เอ็ม นะครับ ช่างแมวก็ตรวจเช็คความคร่าวๆแล้วครับ ปรากฏว่ารั่วรั่วประมาณตรงนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาเชื่อมมิเนียมให้ดูนะครับว่า ก็จะใช้ประมาณนี้เดี๋ยว เป็นแนวทางให้ก่อนนะครับ ใครมีเทคนิคอื่นที่ดีกว่าก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ช่างแมวก็เอา อ่าเป็นลวดเงินเชื่อมนะครับ ตัวนี้จะมีฟักในตัวนะครับ จะจะนิ่มๆ ไม่แข็งตัวมากนะครับ เหมือนเหมือนตะกั่วครับคล้ายๆตะกั่วแต่ก็แข็งกว่าตะกั่วนิดนึง เห็นเขาบอกว่ามันเชื่อมดีกว่านะครับ ก็เลยเอามาลองนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็นฟัก แล้วก็ผสมมีเนียมอีกทีนะครับ เป็นเชื่อมมีเนียม ประมาณนี้ แนวทางการทำก็ประมาณนี้ครับ อ่ะเนี่ยมาตรงนี้กันครับ ก็ อัดแรงดัน test นะครับ ตัวนี้เป็นตู้เย็นช่องฟิตอลูมิเนียมบางๆนะครับ อัดนั้น แรงดันไม่ต้องมากนะครับ เช็ครั่วนั้น ก็เอาสักประมาณ อย่าเยอะนะครับหกสิบ หกสิบถึงแปดสิบก็น่าจะพอครับ เพราะว่าเป็นน้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ ใช้แรงดันน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูกัน อัดประมาณนี้นะครับ ถ้าเยอะเดี๋ยวช่องฟิตมันจะ มันจะบี้มันมันมันจะพองตัวขึ้นนะครับ จะมีผลเสียช่องฟิตมันจะเย็นข้างเดียว เนี่ยก็จะรั่วอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ฮะเช็คให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็มีจุดเก่าอยู่ฮะ อ่าจุดเก่าเขาตรงนี้นะครับ จุดหนึ่งตัวนี้ใช้เป็นอีพ็อกซี่ติดมานะครับ แต่ตรงนี้ปัญหา มันเป็นรอยต่อนะครับ รอยต่อระหว่าง ท่อ แคปทิวกับท่อดูดกลับนะครับเนี่ยตรงนี้ จุดนี้จะอันตรายมากนะครับ ก็รั่วประมาณนี้ ในกรณีที่รั่วแล้วนะครับ มันจะมีน้ำมันขึ้นมาด้วยนะครับ ก่อนจะเชื่อมอะไรให้ ให้แวคคัมดูดน้ำมันกลับก่อนนะครับ ให้น้ำมันไหลย้อนกลับลงไปด้านล่างก่อน ช่างแมวก็จะ ปล่อยแรงดันตัวนี้ออกก่อน นะครับ แวคคัมก่อนก็เหมือนแวคอากาศทั่วไปนะครับ ดูดให้น้ำมันลงนิดนึงเพราะว่าเวลาเชื่อมช่องฟิตแล้วบางที น้ำมันที่ค้างช่องฟิตมันจะเดือดนะครับ มันจะเหมือนเราทอดอ่าปลา ทอดปลาทอดไข่ต่างๆนะครับ ให้ดู ดูดแวคคัมเอาน้ำมันลงก่อน ก็มากดด้านนี้ ใช้มือกดก็ได้นะครับ กดจุดจุดจุดที่รั่วนะครับ รั่วตรงประมาณตรงนี้นะครับ ที่เราดูไว้เมื่อกี้ประมาณตรงนี้ กดไว้ให้เขาดูด ดูดน้ำมันที่ค้างในท่อ หรือว่าตะแคง แคงช่องช่องฟิตไว้นะครับ ให้ให้น้ำมันไปอยู่ด้านล่างนะครับ เวลาเชื่อมมันจะมีความร้อนมันจะทำให้น้ำมันมันเดือดมันจะฟู่ฟู่ มันจะไม่อยู่นะครับ ส่วนมาก ช่างจะตายตอนที่มันเดือดนี่แหละครับ ส่วนมาก มันจะมีน้ำมันอยู่ในระบบเนี่ยครับ ตรงนี้มีเสียวนะ ลองมาตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างสองท่อจะอันตราย จะเชื่อมยากนะครับตรงนี้ รอดไม่รอดว่ากันอีกที ถ้าไม่รอดก็ต้องเปลี่ยนช่องฟิตใหม่ <laughs> ประมาณตอนนี้นะครับ เป็นรอยต่อสองท่อนะ ตรงนี้จะยากสุดนะครับ อืม จะลองดูไอ้ ไอ้เงิน เงินเชื่อมมีเนียมใหม่ดูนะครับว่ามันดีขนาดไหน มีน้ำยาฟักในตัวนะตอนนี้ ก็มีแบ่งขายแค่อย่างเงี้ยฮะ ประมาณเหมือน ลวดบักกีตะกัว ลองดู work ไม่ work นะครับ อืมโอเค vacuum ปรับแล้วก็ ถอดปลั๊กนะครับ แล้วก็ปล่อยให้อากาศเข้า ปล่อยให้เขาออกปกติก่อน เราแค่ดูดให้น้ำมันที่มันค้างในท่อลงมานิดนึงนะครับ ตอนที่ลงได้อาจจะไม่เยอะ ก็ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค จุดสำคัญต่อไปครับ การจะเชื่อม มีเนียมนะครับ อันตรายนะครับ ก็ต้องผ้าชุบน้ำนะครับ ชุบตรงจุด ต่างๆไว้นะครับ ข้างบนตู้เย็นอันตรายสุดนะครับ ผ้าชุบน้ำชุบไว้นะครับ กันไปโดนจุดอื่นนะครับ หรือมีถ้ามีมีเนียมก็มีเนียมไอ้ฟอยล์กระดาษฟอยล์ห่อก็ได้นะกันไม่ได้ มานี่แหละ แมวก็ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะครับ ต้องปรับแก๊สข้างนอกให้ดีนะครับไม่ให้แรงมากเกินไปเบามากเกินไป ต้องพอดีพอดี ก็จะเชื่อมแล้วครับ แก๊สกัน สำคัญคือแก๊สต้องปรับด้านนอกนะครับต้องปรับให้ดี ฟุบด้านในช่องฟิตไอ้ ยางตู้เย็นนี่เรียบร้อยเลย เช็ดยังไง ต้องมีไม้กัน ได้อยู่อยู่ห่างอยู่นะครับ ถ้ามีห่างต้องหาไม้กันอะไรกันนะ ที่แคบต้องหาไม้หรือแผ่นกระเบื้องกันนะครับ อะไรก็ได้ที่ไม่ติดไฟนะ แป๊บนึงนะ ช่างกับปอกแก๊กกัน เอาแล้วลมมาแล้วลม ปรับแก๊สให้ดีกันนะครับ เดี๋ยว ขอระวังลมนี่แหละ ลมตัวอันตราย อ้าวมีน้ำด้วยวะ ฝนตกเข้าไปน้ำข้างในเนี่ย อันตรายแล้ว มองไม่ค่อยเห็น จะเชื่อมกลางคืนจะปรับไฟง่ายหน่อย กลางวันจะปรับไฟยากครับมองไม่ค่อยเห็นไฟ เนี่ย ลงกดหยุดก่อนก็ได้นะ